เด็กหญิงพัชรินทร์ มากบุญ เป็นนักเรียนผู้ที่มีทักษะและสมรรถนะทางการเรียนที่ดี มีความสามารถในการเรียนรู้ได้ดีทั้งใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน หมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนทำให้มีผลการเรียนในระดับยอดเยี่ยม สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกือบทุกปีการศึกษา มักจะได้รับการคัดเลือกให้แข่งขันทักษะทางวิชาการ และยังได้รับการยอมรับจากเพื่อน พี่และน้องๆ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านการเรียน และการแสดงความสามารถอีกด้วย มีทักษะความเป็นผู้นำ มีความกล้าแสดงออก เด็กหญิงพัชรินทร์ มากบุญ มักจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เป็นคนดี คนเก่ง และคนกล้า สมกับคำกล่าวของท่านพุทธทาสภิกขุที่ว่า คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง